พระธรรมคําสอนหัวข้อมรกแปหรือมรคมีองค์8เรียกว่ามรคที่มีองค์ประกอบทั้ง8อย่างประสานกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองเป็นมีความหมายว่าหนทางดับทุกข์ซึ่งจะมีอยู่8อย่างด้วยกันก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามหมวดด้วยกันหมวดที่หนึ่งก็คือในหมวดที่เป็นในเรื่องปัญญาจะมีสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะแล้วก็หมวดที่2ในเรื่องหมวดศีลก็คือสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะ สัมมาอาชีวะแล้วในหมวดที่3ก็คือหมวดสมาธิก็จะมีสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาส,ส,ม,ม,าสม,มาธิทั้ง3าหมวดนี้เนี่ยก็เรียกว่าก็คือเป็นไตสิกขานั่นเองเป็นศีลสมาธิปัญญาแต่ในมังมีองค์8เนี่ยหนทางการดับทุกเนี่ยให้เริ่มจากปัญญาก่อนต้องต้องเหมือนเห็นก่อนอะเห็นแล้วก็เข้าใจ ก่อนว่าต้องมีปัญญาก่อนว่าจะจะทําอะไรหรือให้ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรยังไงก่อนแล้วก็ค่อยลงมือปฏิบัตินั่นเองนะครับทําด้วยปัญญาก่อนอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็คือใช้เพื่อเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่นะครับเห็นอริยสัจสี่ก็คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการทุกสมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองนะครับ อันที่สสัมมาสังกปะดมริชอบใช้เพื่อดมริชอบคือดมริละเว้นในอากุศลวิตกนะครับอกุศลวิตกอันที่สามสัมมาวาจาใช้เพื่อเจรจาชอบคือเว้นจาก วจีทุจริตไม่ว่าจะพูดเท็สพูดสอเสียด er พูดคำยาพูดเพ้อเจอร์นะครับก็เว้นให้หมดก็ตรงกับศีลน,นะครับในในข้อของศีลศีลห้าน,น,นะครับต่อมาข้อที่สี่สัมมากรรมันตะใช้เพื่อการทำงานชอบนะครับ ก็คือกระทําชอบนั่นเองปฏิบัติชอบกระทํำชอบหรือพูดง่ายว่า,ากายกรรมชอบนั่นเองนะครับคือเว้นจากการการ,การที่มีกายทุจริตน,นะครับก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนั่นเองนะครับก็เป็นสินข้อหนึ่งข้อสข้อสนั่นเองอันที่5สัมมาอาชีวะ ใช้เพื่อทำอาชีพชอบคือเว้นจากการเลี้ยงชีพในทางที่ผิดหรือมีเ,อเขาเรียกว่ามิจฉาอาชีวะมิจฉาอาชีพนั่นเองนะครับก็คืออาชีพที่ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์อาชีพที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นเขานั่นเองนะครับต่อมาข้อที่หก นะครับสัมมาวายามะใช้เพื่อเพียรชอบคือสัมมประธานสี่นั่นเองคือเพื่อง่ายว่าจะเพียรหรือพยายามทําสิ่งใดเนี่ยก็ต้องเพียรไปเพื่อให้เกิดกุศลหรือเพียรไปเพื่อรักษากุศลไว้หรือเพียรไปเพื่อละบาปหรือเพียรไปเพื่อไม่ให้บาปเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ถึงจะเรียกว่าความเพียรชอบหรือสัมมาวายามะต่อไปข้อที่7นะครับสัมมาสติใช้เพื่อละลึกชอบคือละลึกในสติปฐาน4นั่นเองก็คือมีกายเว,เวทนาจิตธรรมนั่นเองนะครับก็พิจารณาไปเพื่อให้เห็นความเป็นจริงของกายเวทนาจิตและธรรม ให้เห็นไตลักษณ์ในที่สุดนะครับก็คือทุกเอ่อก็คืออนันนจจังทุกขังอนัตตานั่นเองนะครับต่อมาข้อที่8ก็คือสัมมาสมาธิใช้เพื่อตั้งใจมั่นชอบคือจเจริญเจริญฌานทั้ง4และวิปัสสนานั่นเองนะครับก็คือให้เกิดปัญญา โดยมีฐานของความเป็นสมาธิเพราะว่าจะเกิดปัญญาได้ดีเนี่ยเหตุการณ์ของการเกิดปัญญาก็คือต้องมีสมาธิมีความตั้งมั่นแล้วจึงจะมีพลังที่จะเอามาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงตามไตรลักษณ์นั่นเองนะครับเห็นว่ากายก็เป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาใจก็เป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นั่นเองนะครับก็ขอจบมักมีองค์8นะครับสวัสดีครับ